สวัสดีครับ เอส พี นะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่สนามศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรีครับมาชมการสดการแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี Dolphin League สาม ซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับที่เป็นเกมโซนภาคตะวันตกใน match week ที่ ห้า ครับไปดู สิบเอ็ด คนแรกนะครับของเจ้าถิ่นนะครับ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ขณะที่ สิบเอ็ด คนแรกของนนทบุรียูไนเต็ดนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นธนพัฒน์ ผู้ชนะนี่มีโอกาสที่จะทะยานขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม top four ครับ ไปดูครึ่งแรกครับทุ่มเร็วเข้ามาให้เกียงศักดิ์เกียงศักดิ์ท้าวบุตรมาคนเดียวเกียงศักดิ์ดึงหลอกแล้วได้ใส่ลูกที่ชันแหลบโอ้โหไปเตะมุมครับ ลูกวิทย์นะครับ ดูทีครับเกียงศักดิ์ดึงหลอกแล้วเข้าเหลี่ยมได้กดลูกนี้ครับบุกเสมอฐานบก ศูนย์ศูนย์ และเปิดบ้านชนะราชประชา ห้าต่อหนึ่ง ครับ บอลบุกของโอเซสคีแรนเอาโยกออกขวาแล้วเปิดเข้ามาเสาสองได้โค้งเข้าประตูครับ หนึ่งต่อศูนย์ ครับจากเจมส์โอไอเซ่ครับหมายเลข เก้าสิบเอ็ด วี เอ็น เมืองนนท์ขึ้นนำนนทบุรียูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ ครับ โอ้โหนี่ครับสองประสานจากผู้เล่นต่างชาติ โอเซสคีแรน ดูจังหวะดึงหนีมาแล้วเปิดไปเสาไกลเทโคกเช็ดคานเข้าไปเลยครับ โอ้ดูครับ ไม่ธรรมดาครับฝนหายเราได้ประตูครับ วี อาร์ เอ็น โขกลูกนี้ครับเช็ดคานเข้าไป ธนพัฒน์ออกเร็วมาทางด้านขวาให้กับพานุทัศน์พานุทัศน์จ่ายต่อไป บอลต่อมาที่ภูวริศเปิดมาตรงกลางแล้วโขกต่อเกียร์ศักดิ์เกียร์ศักดิ์แล้วยิงตีเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่งจากเกียร์ศักดิ์ท้าวบุตร โอ้โหมาได้ประตูในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ โอ้บอลเป็นใจด้วยครับจังหวะนี้ และเป็นเกียร์ศักดิ์ท้าวบุตรครับดูครับบอลมันไปติดน้ำครับแล้วมาเข้าทางเกียร์ศักดิ์ หลบผู้รักษาประตูหนึ่งจังหวะ แล้วหักไปเสาสองโอ้บอลเข้าหน้าต่างเข้าไปเลยครับ ทุ่มเร็วเข้ามา เจมโอไอเซ่ คืนกลับหลังทวัฒน์ได้เปิดขึ้นมาเอ้าแล้ววินิซิอุสม้วนหนีจ่ายต่อแล้วจังหวะยิงได้ประตูครับโอ้โห เป็นเวอร์ซัสคีแรน ทำประตูขึ้นนำให้กับ วี เอ็น เมืองนนท์ขึ้นนำสองต่อหนึ่ง โอ้โหมาได้ประตูนาทีบาปสุดๆครับ บอลวินิซิอุส แทงมาเวอร์ซัสยิงสวนลอดขาเข้าไปเลย โอ้โหจังหวะดีครับแม่ ลูกเตะมุมของนนทบุรีเปิดเข้ามาโดนโหม่งไว้ได้ แล้วผู้รักษาประตูขึ้นมาครับ แล้วจะสวนของเจมเจมมาที่เวอร์เซสเวอร์เซสลากขึ้นมาแล้วเวอร์เซสลูกนี้โอ้โหความแข็งแกร่งแล้วเขาลากมาจบได้ครับ สามต่อหนึ่งครับปิดกล่องไปเลยครับเวอร์เซสคีแรนโอ้โห ขอแอกนิดนึงครับ จากที่ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับ ผู้รักษาประตูครับ ธนพัฒน์โมงสวนขึ้นมา โดนโมงสวนแล้วเจมจ่ายต่อเวอร์เซส speed หนี แล้วหนีมาได้ครับอาบัตฟาตินเอาไม่อยู่ สุดท้ายก็แปนิ่มๆเข้าไป วันนี้ทำคนเดียวสองประตูจบเกมครับ วี เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะนนทบุรียูไนเต็ด สามต่อหนึ่งครับ